Animal Speak สวัสดีครับ วันนี้ Animal Speak เดินทางไกลมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์เลยล่ะครับ ในอดีตเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว มันเคยเป็นแหล่งอาศัยตามธรรมชาติของนกชนิดหนึ่งครับ นั่นก็คือนกกระเรียนพันธุ์ไทยครับน้องๆ นกชนิดนี้นับว่าสำคัญมากกับระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำ และถือว่ามันเป็นตัวชี้วัดอัตราสารพิษและสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในธรรมชาติได้อีกด้วย แต่อยู่มาวันหนึ่งมันกลับหายและสูญพันธุ์ไป ในความสูญเสียกลับมีความหวังซ่อนอยู่ในนั้น เพราะวันนี้เราสามารถทำให้นกที่เคยสูญพันธุ์จากธรรมชาติ กลับมามีชีวิตในบ้านเกิดของมันอีกครั้งหนึ่งครับ พี่นุชสวัสดีคร
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับโอ้โห พี่นุชมายืนรอผมสักไกลเชียว
สวัสดีค่ะ อ่าค่ะ
กว่าจะตามหาเจอ
ใช่แล้ว
เรามาทำอะไรกันคะนี่
หมออ้อยบอกว่าจะพามาดูนกกระเรียนครับ แต่ผมสงสัยว่าพี่นุชมายืนตรงนี้ทำไมครับ นกกระเรียนอยู่ตรงนี้เหรอครับ
อ้าวก็นี่แหละ เราอยู่ที่บ้านของนกกระเรียนกันแล้ว
อ่า
ฮะ บ้านนกกระเรียน
นี่บ้านนกกระเรียน
บ้านนกกระเรียนอะไรอยู่ที่หนองน้ำแบบนี้ครับ
ก็นกกระเรียนอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำนี่แหละค่ะที่เราเรียกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำ
อืม
โอ้อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำ
ค่ะ
อ่า
ใช่
โอ้ อันนี้น้ำชุ่มเลย
ชุ่มมาก
<laughs> ใช่ค่ะ
เนี่ยนอกจากชุ่มแล้วยังแฉะด้วย ตรงนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำจริงๆเลยใช่ไหมฮะแล้วท่วมน้ำท่วมขังนานขนาดไหนครับที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ที่นี่จะจะท่วมเกือบทั้งตลอดทั้งปีค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยมาสำคัญกับนกกระเรียนเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขาเคยอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่ะใช่ค่ะ เป็นพื้นที่นี้มีมีเป็นที่ถิ่นอาศัยเดิมของนกกระเรียนก่อนที่เขาจะสูญพันธุ์ไปด้วยปาร์ครู้ไหมว่าพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่สุดท้ายที่เราเจอนกกระเรียนตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะสูญพันธุ์จา
อืม อืม
ตรง
อืม
กลายหน้า
นี้เหรอครับ
โซนเนี้ยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ
เป็นแถบชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนที่เขาจะหายไป
อืม
แล้วก็พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่เขากลับมาอีก
อืม
อืม
ครั้งหนึ่ง
เป็นไง เห็นไหม
ดูยิ่งใหญ่นะ
มันมันมีความสำคัญมากเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่ไหม มันเป็นพื้นที่สุดท้ายที่นกกระเรียนตัวสุดท้ายเคยอยู่และเป็นพื้นที่แรกที่นกกระเรียนกลับมาเหยียบในรอบห้าสิบปี
โอ
สำคัญไหม้ล่ะ
สำคัญมากเลยนะครับ
เออ ไม่ธรรมดานะพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
เป็นพื้นที่ที่หายไปแล้วก็ทำให้กลับมา
อ่า
โอ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่หมออ้อยพาปาร์คมาอยู่ที่พื้นที่ชุ่มน้ำที่นี่ด้วย
้ โอ้
แหมสำคัญนะ
นี่เราอยู่ตรงที่ที่มันกลับมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะได้ไปดูนกกระเรียนตัวเป็นๆว่าหน้าตานกกระเรียนตัวเป็นๆเป็นยังไง
อืม อ่า
โอ้ได้ดูด้วยใช่ไหมครับวันนี้
ได้ดูครับมาทั้งทีจะเห็นแต่รูปภาพเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่หมออ้อยใช่ไหม
ไม่ใช่หมออ้อยหมออ้อยต้องพามาดูแบบ
<laughs> ไม่ใช่หมอย
ใกล้ๆนี่แต่
อืมนี่
ไม่ใช่ขอบสนาม
แต่แต่แต่ไม่รบกวนเขานะเพราะว่าการดูนกกระเรียนเนี่ยห้ามรบกวนเขาเพราะเขาเป็นนกที่ตื่นง่าย
นะ ใช่ค่ะ
เราอย่าไปรบกวนเขาเราดูแต่ตามืออย่าต้องนกจะบินหนี
โอ้หมอครับ ผมเห็นนกกระเรียนแล้วครับ
ใช่ใช่ปาร์ค
แต่ว่า ทำไมตรงนั้นอยู่ในกรงอ๋อแล้วตรงนั้นก็มี
อ่ะนี่นี่ตัวนี่คู่หนึ่งนี่
ที่ไม่ได้อยู่ในกรง
อ่ะมีทั้งอยู่ในกรงแล้วก็ไม่อยู่ในกรงหมอก็ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวไปให้พี่นุชอธิบายใกล้ๆดีกว่า
อ่าได้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะเดี๋ยวพี่จะ
นะครับ อ่า
อ๋อ
อธิบายให้ฟัง
ไป
ที่น้องปาร์คถามเนาะว่าทำไมมันมีทั้งตัวที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็ตัวที่อยู่ในกรงนะคะ
ครับ
ก็คือตัวที่อยู่ในกรงเนี่ยเราจะเห็นมีทั้งหมดสองรุ่นก็คือเป็นตัวที่เตรียมปล่อยสำหรับของปีนี้
ครับ นี่ก็มีกรงกรงนี้กรงหนึ่ง
เห็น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 ไหม มี
ครับ
ใช่ไหมฮะ
กรงหนึ่ง
แล้วก็กรงนี้กรงหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
อ่า
ก็ทำไมต้องแยกกรงก็คือเขาจะมีรุ่นที่เกิดก่อนก็คือรุ่นนี้
อ๋อ
อันนี้อายุมากกว่าครับ
จะเป็นรุ่น ชายอายุมากกว่ากับรุ่นที่
อืม
อ๋อ
อายุน้อยกว่าแต่เกิดปีเดียวกัน
อ๋อ
แต่ห่างกันประมาณ สองสาม เดือนเราก็จะแยก
นี่นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้น่าจะขวบกว่าๆแล้วค่ะ
ขวบ
เกิด เพราะว่าเขาเกิดประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ๋อ
ก็เดือนประมาณปลายปีก็ขวบกว่าๆแล้วก็จะมีที่คู่ที่น้องปาร์คถามเนาะตัวที่อยู่ในธรรมชาติอันนั้น
ครับ
อ๋อ
เป็น รุ่นที่เราปล่อยไปแล้วของปีก่อน
ปล่อยไปแล้วคือปล่อยปล่อย
อ๋อ
ๆคืนสู่ธรรมชาติ
ปล่อยปล่อยไว้ตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือเวลาเราปล่อยก็คือเราก็จะเปิดกรงให้เขาบินออกไปเลย
ครับ อืม
ค่ะอือฮะ
อ๋อ แต่ว่าทำไมผมยังเห็นมันอยู่ที่นี่อยู่เลยอะครับ
อ๋อก็เวลาเราปล่อยใช่ไหมคะการปล่อยนกคือเราก็เปิดให้เขาออกไปแล้วก็เขาก็จะไปเลือกคู่แล้วก็เลือกพื้นที่อาศัยหากินของเขาเอง
ครับ อืม อืม
ซึ่งเขาคงคิดแล้วว่าตรงนี้มันปลอดภัยเขาก็เลยมาเลือกตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่นุชจะพาไปดูมันจะมีคู่อื่นๆอีก
อืม พี่นุชครับ แล้วสองกรงนี้นี่เลี้ยงนานแค่ไหนถึงจะปล่อยออกไปอะครับ
ถ้าเราจะเลี้ยงก็คือสักประมาณ สี่ห้า เดือนเราก็จะย้ายจากสวนสัตว์โคราชมาไว้ที่นี่
อืม
แล้วก็จนกว่าเขาจะอายุประมาณ แปดเก้า เดือนขึ้นไปจากงานวิจัยของเราอะเราพบว่าต้องฝึกไว้ประมาณหกเดือนขึ้นไปเราค่อยปล่อยจะได้ผลดีที่สุดในเรื่องของอัตราการรอด
อ่า ครับ
นะคะ แล้วก็
ย้ายย้ายจากโคราชมาตอนอายุเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนค่ะ
อ่าก็คือห้าเดือนย้าย
อ๋อ
ใช่
จากอายุห้าเดือนที่โคราชนะปาร์ค
ครับ
แล้วก็ย้ายมาที่นี่
ค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่ที่นี่อีก
หกเดือน
หกเดือนก็ก็แสดงว่านกเนี่ยอายุก็เกือบปี
สิบเอ็ดเดือน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วถึงถึงจะปล่อยได้นะครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ยิ่งเขาอยู่นานก็ยิ่งปรับตัวได้ดีขึ้นโอกาสรอดก็จะมากขึ้นอย่างนี้ป่ะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่โอกาสนานมากก็ไม่ดีเพราะว่าตีกันพอเขาโตปุ๊บเนี่ยขนาดกรงมันก็
เพราะว่า อ๋อมันเล็ก
มันเล็กแล้ว
ครับ
แล้วมันอยู่ด้วยกันเป็นฝูงก็มีกระทบกระทั่งกัน
อืม อ๋อ
อ
บ้างซึ่งถ้าอืยู่
อ๋อ
ม
ในธรรมชาติเขายังบินหนีไปได้แต่ถ้าอยู่ในกรงเนี่ยบางทีก็เกิดบาดเจ็บถึงตายได้มันสูญเสียฉะนั้นมันก็จะต้องมี
อ่า อ๋ออืม ระยะเวลาที่เหมาะสม
ระยะเวลาที่เหมาะสมซึ่งระหว่าง
อ่า
อืม
ที่เขาอยู่ที่นี่ก็จะมีนักวิจัยคอยเก็บข้อมูลตลอดเพื่อที่จะดูว่าหนึ่งเขาหากินเองเป็นไหมปกติอย่างในกรงเราให้ตัวหนึ่งประมาณสามร้อยกรัมเนี่ยค่ะถ้าอยู่ที่นี่เราก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งเหลือร้อยห้าสิบเพื่ออีก
ครับ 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 อ๋อครับ อ่า
เพื่ออีกร้อยห้าสิบให้เขาหากินเอง
ก็ฝึกการหากินไปอ่าคราวนี้เดี๋ยวมาจะเห็นใกล้ๆไหม
ฝึกหากินใช่
อย่าครับ
เข้าไปได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
เพราะว่าปกติแล้วคนเลี้ยงอะค่ะ
ครับ
คือนกกระเรียนจะต้องอย่างตัวที่เราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติมันจะต้องมีระยะห่างระหว่างคนกับนก
ครับ ครับ
เพราะว่าเพื่อที่เวลาเราปล่อยไปแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้รู้แบบเหมือนเป็นการฝึกพฤติกรรมว่าอย่าเข้าใกล้คนมากนะต้องมีระยะห่าง
ครับ อ่า ครับ อ่า
เวลาจะเข้าไปดังนั้นคนเลี้ยงเวลาจะเข้าไปต้องแต่งตัวให้เหมือนนก
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนที่หมอเข้าไปที่สวนสัตว์โคราชไง
อ๋อที่ครั้งก่อนเราเคย
อืม
อ่า
เข้าไปให้อาหาร
ใช่ที่เข้าไปที่สวนสัตว์โคราชที่แบบเวลาจะให้อาหารก็ใส่ชุดนกแล้วก็ทำปากงี้เอ๊ะจำได้ป่ะนี่นี่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ
นี่นี่ เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ
โอเค
เคยใส่ชุดนกมาแล้วนะครับผมเนี่ย
อ๋อไปที่สวนสัตว์โคราชมาอ๋อ
ใช่ครับตอนนั้นเราไปก็แบบ ก็มีโครงการที่สวนสัตว์เขาก็ให้ความรู้เด็กๆให้ความรู้น้องๆ
อ่าใช่ค่ะ
อืม
นะฮะแล้ว
ก็คือนกชุดนี้ก็ย้ายมาจากสวนสัตว์โคราชเหมือนกัน
อ๋อนี่มามามาที่เดียวกัน
มาจากสวนสัตว์ก็คือ
อ้าวแสดงว่าอาจจะเป็นชุดเราวะเนี่ยที่เราเคยไปดูกันปีกว่าแล้วครับ
ใช่ อ่าใช่เพราะว่าตัวนี้เกิดประมาณปีสองห้าห้าแปด
นั่นไงนั่นไง
น่าจะเป็นชุดที่น้องป้าไปด้วย
โอ้พรหมลิขิต
เดี๋ยวไปดูหมอจำได้ มีหัวแดงๆมีปากอันนึงยาวๆเงี้ยมีขา
เออแดงทุกตัวค่ะ
เรียวๆ <laughs>
ใช่แล้วครับ เพื่อไม่ให้นกที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ คุ้นเคยกับคน เราจึงต้องแต่งตัวให้คล้ายคลึงกับนกมากที่สุด ชุดที่เราจะใส่นั้นจำลองมาจากสีสันของนกกระเรียนนั่นเองครับ ซึ่งหมออ้อยจะเข้าไปพร้อมกับพี่เติ้ลผู้ที่ดูแลนกกระเรียนที่นี่ครับ
ปั๊กหมอว่าเจ้ากระเรียนเนี่ย ร้องเรียกจะกินอาหารแล้วเนี่ย
สงสัยมันหิวแล้วแน่เลย
มันหิวเนี่ย
หิวหมออยากกินหมอ
ไม่ใช่อาหารดิ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยไหมครับ
ได้ครับ
ไปครับ
ไปน้องปาร์คเดี๋ยวเรารอดู
ครับเราลองนี้ดีกว่าครับ
รอเรียกรถพยาบาลตรงนี้นะ โหน้ำลึกนี่น้องปาร์คลงไปนี่ถึงเอวนะเนี่ย
อ๋อแน่นอนครับแน่นอน
ป้าเปลี่ยนใจลงไหม
เกรงใจครับ
ฮะ อันนี้ผมรู้แล้วทำไมป้าลงไม่ได้
มามันกลัวน้องปาร์คจม
เดี๋ยวปลั๊กจม ตอนนี้เนี่ยคือ ถ้าไม่ใส่ ที่กันไว้นี่เปียกแน่นอนนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเวลาเดินก็ค่อนข้างยากเพราะว่า ผักบุ้งมันจะพันขาครับ
ถ้าสมมุติว่าผมเข้าไปแล้วไม่ได้ใส่ชุดอย่างเงี้ยครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นกเขาก็จะกลัวเพราะว่าเขานกพวกเนี้ยนกกระเรียนเป็นนกที่ เป็นนกที่ถ้าทำตามธรรมชาติจริงคือเป็นนกรักสงบเขาก็จะกลัวแล้วก็เนี่ยค่ะเขาก็จะบินชนกรงซึ่งทำให้เกิดอันตรายกับนกอย่างนี้ค่ะ
อืม แล้วเราจะมีอันตรายไหมครับ
ตัวเราถ้าเข้าไปใกล้เขามากๆอะค่ะเหมือนกับเวลานกเขาจวนตัวเขาก็จะต่อสู้ก็คืออาวุธของนกกระเรียนอะค่ะที่สำคัญจะเป็นตรงเล็บตีนนะคะกับจะงอยปากโดนนิดเดียวเนี่ยเลือดไหลเลย
อืม อืม
คุณต้นครับ
ครับ
น้ำที่มันอยู่ในนี้เนี่ยโดยปกติก็เท่านี้อยู่แล้ว
ครับ
หรือว่า สูงกว่านี้บ้างอะไรเงี้ยฮะ
ครับก็คือในตอนเนี้ยครับระดับน้ำลดลง
ครับ ครับ
ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยในช่วงฤดูฝนนะครับประมาณปลายเดือนพฤศจิประมาณพฤศจิกาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ระดับน้ำก็จะสูงมากสังเกตได้จากต้นเสาที่กรงอะครับ
ครับ อ๋อนี่เลยเท่านี้เลย
ใช่ครับระดับนี้เลยครับ
โอ้โหสูงสูงมาก
ใช่สูงมากซึ่งทำให้นกเราอยู่
อยู่ลำบากละ
ลำบากใช่ครับเลยต้องต้องช่วยเขานิดนึงเพื่อที่ให้เขา อยู่ในพื้นที่ที่พ้นน้ำบ้างก็คือเราสร้างแพให้เขา
ก็คือทำ แผลเขา
ใช่
แล้วอาหารในธรรมชาติจริงๆแล้ว เขาก็สามารถหากินได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ต้องมาให้อาหารเขาก็อยู่ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าคือบางครั้งอาหารมันก็เออ
อาจจะไม่พอ
อาจจะมีไม่เพียงพอต่อเขาใช่ครับแต่เขาก็หากินได้
ครับ อืม ครับ แล้วเขาจะกินอาหารเม็ดเนี่ยไปถึงเมื่อไหร่ครับ
จนกว่าจะทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
อื
ใช่ก็ต้อง
ม
ให้เขากินไป
โอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยววิธีการให้เราก็จะเดินเข้าไปใกล้ๆนะฮะหรือว่า
ใช่ครับก็จะเดินเข้าไปใกล้ๆเขา
อ๋อ
ครับ
โอเคได้ครับ
มันจะค่อนข้างตื่นนิดนึง
อ๋อครับเขาอาจจะไม่เขาอาจจะไม่คุ้นผม
ใช่
เพราะว่าปกติเขา
เพราะคนเยอะ
คนเยอะนิดนึงฮะ
ใช่ ปกติเขาก็จะเข้ามาคนเดียว
อืม อ๋อครับ
ซึ่งในการให้อาหารเขา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเช็คสุขภาพเขาเป็นในตัวด้วยครับ
ครับ
อย่างบางครั้งแบบมีการซึมมีการอะไรเงี้ยคือเราก็จะได้แจ้งทางคุณหมอได้
อ่า ครับ ครับไอ้สีแดงๆตรงปลายปลายนี่คือทำให้เหมือนหัวเขาป่ะเนี่ย
อ่าใช่ครับก็คือ
จริงๆแล้วผมต้องเดินมาอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะจริงๆแล้วจะมี หัว
อ่าหัวอ่าครับ
สวมใช่ครับอันนั้นคือจะใช้ในตอนที่
เด็ก
ใน isolation ที่สวนสัตว์โคราชใช่ครับคือจะใช้ปากคีบติ๊ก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 ใช่
อ๋อใช่ อ่าใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้ผมไม่มีผมจำได้ว่าผมใส่อย่างนี้ผมเดินเข้าไปอย่างนี้ผมจำได้เดินผมเดินอย่างนี้เลย
ใช่ <laughs> ใช่ครับ <laughs> อันนั้นจะเป็นนกเด็ก
เป็นนกเด็กอ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้นกโตละเหมือนกันละอืม
ใช่ครับ
น้องๆครับ หลังจากที่หมออ้อยและน้องปาร์คได้เห็นนกกระเรียนในกรงเลี้ยงกันไปแล้ว จากนี้พี่นุชจะพาเราสองคนออกเดินตามหานกกระเรียนที่อยู่ในธรรมชาติจริงๆบ้างแล้วล่ะครับ หวังว่าพวกเราทั้งสามคนคงจะโชคดีได้เห็นตัวจริงของพวกมันนะครับ
อ้าวนั่นไงเห็นนกแล้วนะคะ
เฮ้ยที่เขามองกันอยู่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมเขาแอบมองดูเราอยู่
เนี่ยตั้งหลายตัว
นั่นค่ะมองไปที่ต้นไม้ข้างหน้า
โอ้นี่ตรงปาร์คเลย
เป็นฝูงเลยนั่นน่ะ
แต่ว่ามันค่อนข้างกลืนกับ
ใช่ค่ะสีขนเขาจะกลืนกับธรรมชาติที่เขาอยู่
สีเขากลืนกับธรรมชาติ
เนียนมาก
ปาสังเกตเห็นแบบแดงๆโผล่มานิดนึงอ่ะ
ใช่ นั่นน่ะเพื่อเป็นการพรางตัวนะเวลาเราสังเกตพฤติกรรมเขาอะค่ะว่าเราจะเข้าเข้าใกล้เขามากได้แค่ไหนก็ดูจากเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยถ้าเขาตื่นตกใจเราเขาจะค่อยๆขยับเดินหนีไปเรื่อยๆ
โห อืม
ค่ะนั่นคือเป็นระยะที่เราเข้าใกล้เขาได้มากที่สุด
อืม
ตอนนี้เขามาเป็นฝูงผมไม่แน่ใจกี่ตัวน่าจะราวๆเจ็ดแปดตัวเนี่ย
ค่ะ
โดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะอยู่เป็นฝูงใหญ่อย่างนี้เลยครับ
ถ้าเป็นที่นกที่ยังไม่จับคู่แล้วอะค่ะเป็นนกเด็กแล้วก็เป็นช่วงที่นอกฤดูผสมพันธุ์ก็คือไม่ได้ช่วงที่เขาทำรังวางไข่เนี่ยเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูง
อืม ครับ อืม
บางทีเราอาจจะเจอได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเป็นฝูงใหญ่เลยอยู่ด้วยกัน
โอ้โห ผมเห็นเขายืดคอขึ้นอันนี้คือคือเขาเริ่มระวังนิดตัวป่ะฮะ
ใช่ค่ะเป็นพฤติกรรมระวังภัยก็คือมันจะมีตัวที่เหมือนคล้ายๆกับเป็นยาม
อ่า อ่า
คอยดูเวลามีสิ่งรบกวนเข้าไปใกล้เขาก็จะมีตัวที่คอยยืดคอมองว่าเราเข้าไปใกล้เขาหรือยัง
อืม อ๋อ
ถ้าเราเราก็จะเตือนเพื่อนๆให้ค่อยๆขยับไป
อืม
คือนกกระเรียนเขาจะไม่บินถ้าไม่จวนตัว
อืม
อย่างเช่นเขาก็จะมีระยะห่างเขาจะใช้อาศัยการเดินเดินแล้วหลบมากกว่าแต่ถ้าเราวิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ
อืม บินหนี
บินหนี
ถ้ามีตัวหนึ่งบินคือจะบินตามหมด
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ ตอนที่เมื่อเช้านี้พี่นุชบอกว่าเวลาจะเจอนกกระเรียนเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
แต่ว่า รอบๆนี่มัน
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำสักหยดหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
ไม่มีน้ำ
อ่า
แล้วทำไมผมเจอนกกระเรียนล่ะครับหมอ
อืม
อืมเป็นคำถามที่ดีมากค่ะเพราะว่าในคำนิยามว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมันก็คือพื้นที่ที่มีน้ำขัง
อืม
พื้นที่นาข้าวเนี่ยก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำประเภทหนึ่งแ
อ๋
อืม
ต่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น
อ อ๋อแต่ว่านี่มันแห้งแล้ว
อืม
ใช่
นี่ครับ
ค่ะนกกระเรียนเนี่ยเป็นนกที่ถ้าทางภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า dry wetland
หมายความว่ายังไงครับ
อ่า
เป็นพื้นที่ที่แบบไม่ใช่ชุ่มน้ำแบบน้ำน้ำลึก
ไม่ใช่น้ำขังตลอดปี
ไม่ได้ขังตลอดปี
อ่า
แล้วก็เวลาเขาใช้พื้นที่เนี่ยเขาจะไม่ใช้พื้นที่ที่น้ำลึก
อืม
ครับ
เขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนแค่นั้นเองระดับน้ำ
อืม
อ๋อ
แล้วเขาเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้กินเฉพาะลูกปลาอย่างเดียวคนอาจจะคิดว่านกกระเรียนกินเฉพาะปลากุ้งหอย
อ่าอ่า
แต่เขากินพวกเหง้าเมล็ดข้าว
อ่า นะครับ
กินเมล็ดข้าวเพราะงี้ก็คือแหล่งอาหารเขาเลยใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ ใช่อันนี้คือแหล่งอาหารของเขา แต่เวลาเขานอนเขาจะไปนอนในที่ที่มีน้ำ
อืม
อ๋อเดี๋ยวศัตรูมามาล่าเขาอย่างนี้
อืม อ่าใช่
นับว่าวันนี้เราโชคดีที่มีโอกาสได้เห็นนกกระเรียนออกมาหากินรวมกันเป็นฝูง แต่พี่นุชบอกว่าถ้าโชคดีกว่านี้ เราจะได้มีโอกาสเห็นครอบครัวนกกระเรียนที่มีทั้งพ่อ แม่และลูกอยู่ด้วยกันครับ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะฝนดันตกลงมา เราจึงต้องหยุดการถ่ายทำกันพักใหญ่เลยล่ะครับ
หลังจากฝนหยุดเราก็ได้เวลามาตามหาครอบครัวนกกระเรียนใช่ไหมครับพี่นุช
ใช่ค่ะ
อืม
ครอบครัวนกก็ต้องมีพ่อแม่ลูกใช่ไหมครับหมอ
ใช่ครับก็ต้องมีพ่อแม่ลูกสิเขาถึงเรียกว่าครอบครัว
อืมถ้างั้น
แต่ว่าบางทีเขาจับคู่ก็อาจจะเริ่มเริ่มสร้างครอบครัวใช่ไหมครับ
อ่า เริ่มใช่ค่ะ
อ๋อ
พอมีลูกก็กลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์
ค่ะ แล้วครอบครัวนี้พิเศษมากก็คือเป็นครอบครัวที่มีลูกนกกระเรียนเกิดเป็นตัวหนึ่งในสองตัวแรกของประเทศไทยหลังจากที่สูญพันธุ์ไปห้าสิบปี
เป็นนกกระเรียน
ที่เกิดในธรรมชาติหนึ่งในสองตัวแรก
ตัว โอ้โห
ที่หลังจากที่มันสูญพันธุ์ไปห้าสิบปีเราไม่เคยพบนกกระเรียนเกิดในธรรมชาติอีกเลยอันนี้เป็นหนึ่งในสองตัวแรก
สุดยอดแล้วนี่ขนลุกเลยฮะดูดิขนลุกจริงขนลุกจริง
<laughs> หนาวใช่ไหมคะเหมือน
หนาวเพราะฝนฝนฝนเพิ่งหยุด
ฝน
จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากนะฮะซึ่งซึ่งนกตัวนี้ มันสูญพันธุ์ไปแล้ว
ใช่
กลับมาแล้วก็จับคู่กันแล้วก็ออกลูกได้อีกในธรรมชาติซึ่งหมายความว่าเขาเนี่ยน่าจะสามารถสืบดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้แล้วล่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนั่นเมื่อกี้เขาร้องเรียกเราแล้ว
อ้าวแสดงว่านี่ก็อยู่แถวนี้สิครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
อ๋อนี่ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มา
เจอแล้ว
ดูอย่างเดียว ตรงนี้ปรับโฟกัสตรงนี้ปรับโฟกัสตรงนี้
โฟกัสตรงนี้ใช่ไหม
อ่าเออชัดไหม
เห็นไหมคะชัดไหมเอ่ย
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อโอ้
ชัดเลยไหม
ชัดแจ๋วครับ
เหมือนไปยืนอยู่ข้างหน้าเลยป่ะ
ใช่ใช่
นี่ตีตั๋ว แถวหน้าสุดเลยนะเนี่ยใช้กล้องตัวนี้
ตีตั๋วเข้าสนาม มันก้มหัวลงไป ตัวมันเทาๆออกขาวๆอะครับ สีตรงหัวมันจะเป็นสีแดงๆ แล้วก็มีสีขาวๆอ๋อตัวพ่อ
อันนั้นตัวพ่อ ถ้าตัวถ้าถ้าตัวพ่อแม่เขาจะหัวแดงค่ะแต่ถ้าลูกจะ
ครับ
อ๋อ
ออกยังเป็นหัวยังเป็นสีน้ำตาลอยู่ เห็นไหมคะ
โอ้
ลูกจะเป็นหัว
เป็นไง
ตัวลูกมันมันเป็นสีน้ำตาล
อือ
อ่า
น้ำตาล
อ่า
ยังเห็นอยู่ป่ะ
เห็นแล้วครับ เห็นอยู่เห็นอยู่
อ่า แล้วเปรียบเทียบตัวตัวพ่อแม่กับลูกเนี่ย คนละสีกันเลยแล้วก็หัวเนี่ยพ่อแม่ก็จะออกแดงหน่อยใช่ป่ะแต่ลูกลูกสียังไม่แดงเห็นไหม
ใช่ครับ พ่อแม่จะสีสวยกว่า ยังไม่มีสีเกิดขึ้นเท่าไหร่
ใช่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 
สีเหมือนเป็ดเลย
สีมันเป็น
ไง
หมอให้ดูไหมฮะ
อ่าหมอให้หมอดูบ้าง
แล้วตัวลูกนี่กี่ขวบครับที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ
ตัวพ่อแม่เนี่ยประมาณห้าขวบ น้องให้น้องปาร์คทายว่าตัวลูกจะกี่ขวบ
ห้าขวบ ตัวพ่อแม่ห้าขวบตัวลูกนี่
ดูจากขนาดละ
ให้ผมทายไหม
ประมาณหนึ่งปีเปล่า
นี่ เกือบเกือบ
เกือบเกือบปีเหรอครับ
เกือบเกือบปีใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออ้าว
ใช่ไหมครับ
สี่เดือนค่ะ
เห็นไหมเกือบเกือบ
สังเกตไหมคะว่าตัวมันเท่ากันเลยนกกระเรียนในช่วงช่วงหนึ่งถึงสี่ห้าเดือนแรกเนี่ยเขาโตไวมาก
อ่า อืม
ใช่ครับตัวเท่ากับพ่อเลยนะครับ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเขาจะต้องหนึ่งคือจะต้องรีบโตเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นเพราะเขาเขาตัวเล็กเนี่ยเขาก็จะตกเป็นเหยื่อของผู้ล่า
โหเป็นวิวัฒนาการที่ดีมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็จะต้องรีบเปลี่ยนตัวเองให้มีขนาดใหญ่
อืม
แล้วมันจะเปลี่ยนสีตอนอายุกี่ขวบอะครับ
ประมาณสองขวบค่ะ
อืม
แล้วก็จะเปลี่ยนลักษณะคือสีขนคออะไรเงี้ยแต่ก็ยังยังไม่สามารถให้ลูกได้ก็คือเปลี่ยนแต่เฉพาะลักษณะภายนอกเหมือนพ่อแม่เลยแต่
อ๋อ
โนกลางปีก
เพียงว่า อวัยวะสืบพันธุ์เขายังไม่สมบูรณ์
แล้วต้องกี่ขวบถึงจะให้ลูกได้ครับ
ประมาณสี่ขวบขึ้นไปค่ะ
แล้วนกนี่ปกติแล้วมันอายุมากสุดนี่กี่ปีอะครับ
นกกระเรียนในประเทศจีนถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีความมีอายุยืนเพราะว่านกกระเรียนเนี่ยให้เดาว่ามีอายุกี่ปี
อายุยืนอายุกี่ปี
ให้เดาเลย
อายุยืนนี่ร้อยปีป่ะครับถึงไหม
<laughs> นก
นานไป
นานไปไหมฮะ
นานไป
สิบปี
น้อยไป
ห้าสิบปี
แปดสิบปีค่ะ
โอ้
<laughs>
มันเป็น
เท่าเท่าเราเลย
ใกล้ๆกับคน
ใช่ใช่
ผมนึกว่าอายุมันจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับประมาณสิบกว่าปีอย่างเงี้ย
แปดสิบปีค่ะ
โอ้แปดสิบปีมันเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะเขาก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์เวลาคนจีนเขาจะให้แบบพวกรูปปั้นรูปอะไรเนี่ยเขาก็เลยจะบอกว่าเหมือนกับเป็นการอวยพรให้เราอายุยืน
อ๋อ
หลังจากที่เราดูนกกันเสร็จแล้วป้าก็สงสัยครับว่านกมาอยู่ในนาข้าวแบบนี้ชาวนาเขาไม่ว่าอะไรนกเลยหรือไงเพื่อให้ป้าหายสงสัยเราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ อ่ะไปปัก นี่เลยยังสงสัยอยู่ไหม
สงสัยอยู่ครับ
อ่านี่เดี๋ยวมีคนเฉลยดีกว่า สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนี่น้องป๊าครับแล้วก็
ค่ะสวัสดีครับ
นี่อาจารย์ปูครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันมาครับว่า นกเนี่ยที่อยู่รอบๆเนี่ยเยอะเต็มหมดเลยป้าสงสัยว่าอ้าวแล้วชาวนาเนี่ยไม่ทำอันตรายกับนกเหรอเด็กๆไม่มายิงนกกันเหรอแล้วนกมันก็กินข้าวในนาเขาลงไปอยู่ในทุ่งนาเขาชาวนาไม่โกรธนกเหรอ
ค่ะ
คราวนี้แหละจะให้อาจารย์ปูที่มาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันยังไงระหว่างชาวนา นกกระเรียนแล้วก็แปลงข้าว
อืม
ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราปล่อยนกเนี่ยค่ะ ชาวนาที่เนี่ยนะคะ เกษตรกรที่เนี่ยเขายินดีนะคะยินดีค่ะยินดี
เขายินดีเลยครับ ยินดีให้นกมากินข้าวเขาใช่ไหมฮะ
นกต้องบอกก่อน นกไม่ได้มากินข้าวตอนที่เป็นรวงนะคะ
อ่า ครับ
ในในตอนที่เนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยดินมันยังชื้นๆอยู่เนาะมันก็จะมีพวกหอยนะคะ
ครับ อ๋อผมเห็น
อ๋
ค่ะหอยเป็น
เมื่อกี้เห็น
อ
สัตว์เล็กๆนะคะ
เดินมา ครับ
นกเขาก็จะกินเนี่ยสัตว์พวกนั้น ซึ่งนกก็กินโปรตีนเหมือนเราแหละค่ะ
ครับ
ต้องการโปรตีนเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้พอช่วงแล้งนะคะ หรือช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ ตอนที่เขาเก็บเกี่ยว ชาวนาเก็บเกี่ยวก็จะมีเมล็ดข้าวตกอยู่นะคะนกก็จะกินเมล็ดข้าวเหล่านั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อกินเมล็ดข้าวที่ตกอยู่บนพื้นไม่ได้ไปกินที่มันเป็นต้นขึ้นมาอ๋อ
ไม่ได้กินที่รวงค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
นะครับบางที่เนี่ยที่ผมไปมาเนี่ยก็คือพวกอย่างแปลงนาเขาเนี่ยฮะ
ค่ะ
ผมจะไม่เคยเห็นพวกวัชพืชอย่างนี้เลย
ค่ะ
นะฮะแต่ที่นี่เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยว ฮึบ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 
อะไรครับ
เห็นอะไรเอ่ย
มันจะมีพวก หอยเนี่ยฮะอุ้ยเนี่ยเล็กๆเต็มหมดเลยครับอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ปากดูนี่ตัวเล็กมากเลยเนี่ย
ตรงนี้นะคะที่เราเห็นเราเห็นวัชพืชนะคะคือตอนเตรียมดินเนี่ยชาว
ไหนครับ
ครับ
บ้านเขาไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะในการกำจัดวัชพืชนะคะแล้วยิ่งเห็นซากพืชซากสัตว์นะคะหรือตอนนี้เราเห็นหอยนะคะหอยเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ครับ
หอยขนาดนี้นะคะนกกินได้นะคะนกก็ต้องการโปรตีนนะคะ
อ่า
อืม
เหมือนเรานะคะกินเนื้อในของหอย
ครับ
ครับ
นะคะเราก็จะพบว่าเฮ้ยมันทำไมมีหอยล่ะนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดนะคะยาฆ่าหอยนะคะหรือ
อืม อ่า
อืม
ยากำจัดนะคะพวกวัชพืชอื่นๆ
ครับ ครับ
นะคะเขาก็ใช้นกนะคะหรือสัตว์เนี่ยเป็นตัวกำจัดด้วยตัวเองนะคะ
ครับ มันก็เลยทำให้ต้นข้าวเขาเนี่ยก็เจริญเติบโตสวยงาม
ค่ะ
โดยที่เกษตรกรก็ไม่ต้องไปเสียสตางค์ซื้อ
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีแพงๆมาใช้ซึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อาจจะดูดีช่วงแรกแต่ระยะยาวแล้วผลเสียมันเยอะกว่าเยอะ
ค่ะ
ระหว่างเดินทางกลับเราก็ได้เจอกับน้าจักรชาวนาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้แล้วน้าจักรก็บอกกับพวกเราว่าชาวนาที่นี่ดีใจมากครับที่ได้พบนกกระเรียนอีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกเขารู้ว่านกกระเรียนมีประโยชน์กับพวกเขายังไงและเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับนกกระเรียนอย่างมีความสุขครับ
วันนี้หมออ้อยกับน้องปาร์คก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าการอนุรักษ์โดยเฉพาะการนำกระเรียนกลับมาเนี่ยมันยากขนาดไหน อนาคตของสัตว์ป่านะครับก็ขึ้นอยู่กับน้องๆแล้วว่าจะทำยังไงให้เขาคงอยู่จะทำลายหรือจะอนุรักษ์ก็ต้องฝากน้องๆไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้าคราวหน้านั้นจะเป็นสัตว์อนุรักษ์ชนิดไหนติดตามชมกันให้ได้นะครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animals
Animal Speak